น้องสุผู้สุคนมาเด้อมาเก็บเห็ดอยู่ ยโสเห็ดไข่เขียวคำเขื่อนแก้ว
สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านครับผม นี่
อ่ะลุย อีกดอกหนึ่ง นี่สามดอก
คำเขื่อนแก้วเด้อพี่น้องเด้ออุบลครับโอ้ยเอ็นยโสไหมล่ะ
โอ้ย
เออหลง
ไปกู อุ้ย อุ้ยไปจุ่ม
จักดอก
นี่
เครือต้นหมาก็มีนะอุ้ย
เดี๋ยวเด้อ
ไข่เขียวครับไข่เขียวไข่เขียวนี่
กันมาคำเขื่อนนี่ตื่นแต่ตีหนึ่ง
กะ แม่นเพราะว่าระยะทางก็บ่ถือว่าไกลดอกครับแต่ว่ามันใช้เวลาไหม
<laughs> ใครบ่ละใส่เวลานี่
แม่น
โอ้งาม
ก็ประมาณ130กิโลครับไปกลับก็200กิโล260 270โลไปกลับก็ได้ ก็ต้องออกแต่ดึกแหน่จักหน่อยจังซี่นะ สภาพอากาศมื้อนี้ก็ครึ้มครับ
น้ำย่อย
ครึ้มฝนแล้วก็ฝนแบบมาเป็นบาดๆเป็นย่อยๆปล่อยๆแล้วก็ลงเม็ดแน่ๆแต่ บางๆครับ
พี่ดอก ไข่เขียว
มาเด้อพี่ดอกนึงมาพิจารณาซ่อมมึงกันน่ะเป็นแต่ หอดเฮือนเฮาบ่
เก็บเห็ดผึ้งหวานอยู่
น่ะ เป็นจังได
ฮอด
ได้ดีเนาะ แข็งกีดีอยู่ไหม
เออแข็งจีดี
ดอกตูมสองดอกสวยๆครับ
ตาดขายังไง ไป
นั่นดี นี่ขาตันๆใหญ่ๆคือเก่าครับพี่น้อง งาม ดอกตูมๆครับ
ไอเห็ดคู่บุญบารมีไปติ
แม่นครับนี่ถือว่าเป็นเห็ดคู่บุญคู่บารมีของสาวเจ้ยเลยเด้นี่ ยอดวิวซ้ำกันกับเห็ดปวกเลยเด้นี่พี่น้อง
แม่
ที่สุดเลยครับประทับใจอีหลีเห็ดไข่นี่ มิงติล่ะ
ตุปู
มิงติล่ะ ลางเทื่อต้องสังเกตให้ดีครับเพราะว่าเพิ่น อยู่ในพุ่มหญ้า สังเกตบ่ดีสิบ่เห็นเลย
เห็นพี่
เห็ดไข่เห็ดไข่
หักแต่สีอัน สีเปลี่ยน
เห็ดอู้ปุอยู่
เบิ่งขาอู้
อีพอปาด
ขาเลิก อุ้ยหอมดอกเปื่อยเต็มเลยหอมหอมพี่น้อง หอมดอกมันเผามันอันนี้ไหม
เนาะ
หลายอยู่เฮาบ่ได้มา
คือยางมานี่บ่ทันได้เห็นเห็ดที่พี่น้องถือกินก่อน
หอมคัก
เน้นของหอมเลยครับพี่น้องคลิปนี้
ปาดเป็นเวิ้งเลย
เป็นเวิ้งเลยครับพี่น้อง เอา นับเลยครับพี่น้องอ้าวนักเรียนเริ่มนะครับวันนี้เรียนวิชาคณิตศาสตร์ ได้ที่นี่ได้ที่นี่
อุ้ยจนสีบ่น่ะ เดี๋ยวกันให้เลีย
ได้ปะ
แข็งกี่ดี
แข็งกี่ดี
จังจะว่าเนี่ย
ว่าแล้ว
ปาด
เห็ดไข่เด้อครับนี่เห็ดไข่เด้อ
ไข่เห็ดกอ เดี๋ยวเบิ่งก่อน จะเห็ดไข่เห็ดกอบ่แน่ใจ
ดม
ว่าเห็ดกอ
นะ
ปานนั้นอันนี้
กอเอาตัวดอกงามปานนี้ไหม
แม่น
เดี๋ยวสิพาพี่น้องมึงอันนึงกันเนาะ อันนี้ผมว่าชั่วนี่
สงสัยนั่น
นั่นน่ะ
เห็ดไข่ด้านดิน
สองดอกสองดอก
ดอกเดียว ดอกเดียวเพียงแต่ว่ามันอันนี้
โอ้ดอกกีบดอกขาดกีบดอกเอาไว้ ถมไว้ โอเค
ปาดดันดินขึ้น ขาอีพ่ออีแม่ จังสิให้แน่
เนาะ พอมีแห้งขี้อยู่ด้วยเนาะ
เออ ขอหัวพี่น้องโทษทีเดี๋ยวเบิ่งขาก่อนขาอีพ่ออีแม่ ขาเลิกห่วย
หลักกิโลคือเก่าแล้วครับพี่น้องขายเห็ด
เนี่ยปาดตุปูอยู่ ปาด เหม็นของหอม
นี่จังสีหอมคักนี่พี่น้อง
สุดยอด โอ้ยขาเนี่ย
ที่สุดครับที่สุดเลย
ปาด
ประทับใจครับ
พี่ พอขึ้นเล็กอย่างนี่สุดยอดอุ้ยขา
นี่ละหอมหอมที่สุดเลยครับ
สุดยอดสุดยอด เบิ่งเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
มันมือขนาดเลยพี่น้อง
เก็บรัวๆจังสีไข่แน่
มันมือเก็บยังมันมือเลยครับ
อุ้ย อุ้ยมันอุ้ยจะได้ดิอยากได้ขา
ตามจริงย่างได้เด้นี่พี่น้อง
ไปไว้สวนย่างใส่กระต้องมุก
เห็ดบานแล้วก็เป็นแบบนี้นี่ดีอย่างหนึ่งครับเห็ดเพิ่นปล่อยสปอร์ออกแล้ว
แม่น
ปล่อยสปอร์ออกหลายเติบแล้วจนสิเบิดจากดอกแล้วพุ่นล่ะ
อยากได้เสือคือกันมาเด้ อุ้ย
<laughs> บางเทื่อดอกใดเก็บไปที่เพิ่นเปื่อยจังซี่พวกผมก็เอาไปไว้สวนพุ่นล่ะพี่น้อง
ไปห้อย
เอาไปห้อยไว้หาลางเทื่อหาเพิ่นออกจังซี่นะก็สิได้เก็บกินอยู่สวนเจ้าของ
ดันขี้ดินดันขี้ดินขึ้น
ธรรมชาติรังสรรค์เองเด้นี่พี่น้องปาดขา
ก็สิอยากก็สิอยาก
ปาดขา เสาจวนแล้ว
โอ้ยโอ้ย ขอไว้
ขาเห็ดไหม
เป็นจุ่ม
เป็นจุ่มครับเป็นจุ่ม
ตรงนี้เคยได้จุ่ม
แม่น เห็ดไข่เด้อพี่น้องนี่เห็ดไข่ครับนี่
เบิ่งที่ราคา
เห็ดไข่เขียว
ห่อกระต้องยางตำ
หอมๆตำแจ่วเห็ดไข่
แม่น
กินกับลวกผัก
ตัวนั้น
อันนี้บ่ได้ดอกเนาะ
คืนสู่ธรรมชาติ
ไปไปไปพี่น้อง ควักมือไวๆแล้ว นี่เด้เธอย่างกายเห็ดไปหยัง
ใส่
อุ้ย เห็ดคักๆนี่
โอ้เขียวเขียวอื้อหืออยู่บ่เห็น
จังได๋จัง ไปไปไปนั่งครับนั่ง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  ห่วย ผ้ามุนติ มันเป็นตะน้ำบ่ล่ะพี่น้อง
อดเอาน้ำน้อย เป็นต้นมันเป็นตะน้ำอยู่โอ้สามดอก
ว่ามันดอกเดียว อันดอกเดียวจังบ่เป็นตะน้ำมา
น้ำคือเก่าให้พี่น้องได้เบิ่งไกลๆ
หอมหวนหวนอยู่แม่ สองบ่
สองสาม
สามพี่น้องพูด
นี่
นี่
ทะเลิน สะอ่อน
สวยงาม ก็บ่แม่นว่าเห็ดสิหาง่ายเด้อพี่น้อง ท่านใดนำมาแล้วบ่ได้เห็ดก็อย่าว่ากันเด้อครับ เพราะว่า
มาถือจังหวะ
แม่นครับมาถือจังหวะแล้วก็ บ่แม่นว่าบ่ให้มาที่พี่น้องมาลองมึงก็ได้ เพราะว่า ประมาณการไว้ว่าถ้ามา10คนก็สิหมานอยู่2คนจังซี่แหมครับ <laughs> ก็หมานไผหมานมันอีหลีแล้วแต่ดวงแล้วแต่สายตา ดอกตูมครับพี่น้อง
ตุ้มหน่อยสิบ้านหน่อยเลย
แม่น
บึงไล่เลขติ
<laughs> โอ้ย นี่คือเขียวงามแท้
เขียวองหนุ่ม
ใบไม้อีกแล้ว หยุมหยุมหยุม
เก็บเรื่อยๆสิแค่นี้
แม่นอยู่เนาะ ไคแน่อยู่เด้ล่ะ
ปาด
ดีกว่าบ่มีเก็บพุ่นเด้พี่น้อง เก็บไปเก็บมาก็เต็มตาอีหลีเด้นี่ แม่นบ่นี่ นี่แหม
เอาวะเจ้า
บ่แม่นติ เอาบ่แม่นก็บ่เอา ดอกนี้ก็งามครับ อ่ะ ดอกตูมนี่คุณภาพคับจอเลยพี่น้อง เพราะว่าขาเพิ่นใหญ่ ขาตันนำครับ
ปาด
เบิ่งติล่ะ คุณภาพเป็นจั่งใด มาตรฐานบ่พี่น้อง
มื้อนี้คือจั่งไอ้นั่นแหม
เป็นหยัง
เห็ดมันปูหายเบิด ปกตินี่บางเฮามามื้อนั้นนี่หลายหลาย
หลายเนาะ
มื้อนี้คือบ่เห็น
เพิ่นเอาหมดแล้ว
ห่วย ไอ้น้อดอก โอ้ย ได้อยู่ หอม โอ้ย หายมีด เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ โอ้ย พอไปเข้าห้องน้ำอยู่ โอ้ย โอ้ย อุ้ย เห็นแต่ซ้ำนี่ เดี๋ยวตัดขา
งุ่มซุ่มยุ่มอยู่
พอดีเลย
โอ้ย ดอกนี้ก็งาม
เสียงดึงปวดเลย
ไปพุ่น ไปพุ่นพี่น้อง
โอ้ ถือว่ามีโชคอยู่
มีโชคครับ มีโชค
ปาด
สุดยอด มาตรฐาน
เขียวหรือขาว
เขียว
ถึกแสงเลยขาวนี่ เขียว
มา เอาดอกไหนก่อน เอาดอกนี้ละ
ป้า
ที่สุดครับ
งามแฮง
เอา ยอง มึงดอกนี่ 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 มึงดอกนี่ติล่ะพี่น้อง
สุดยอด
เอา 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 พุ่น อุ้ย หนึ่งอยู่ในพุ่มพุ่นอะ
ใส่ตาก่อน
อย่างงามเลย มา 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 มา
ใส่
เอาเลย มา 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 ตามมาเลย ตามมา ตามมาเลย ตามมา แจ่มๆ ทั้งนั้นเลยครับ อุ้ย เสียง
เบิ่งสิล่ะ พอ แหม่ มีแต่งามๆ เลยค่ะพี่น้อง สะอ่อนบ่ ส่วนตัวก็ชอบเห็ดไข่นี่แหละ
พุ่นอีกดอกหนึ่ง
ได้กินผัก
อันนี้เอาบ่ บ่เอานะ
นี่นะ
ครับ
แม่นบ่
แน่
โอ้ ดอกโพขัวอยู่เนาะ หายอีก
พุ่น พุ่น ข้างในพุ่นนะ
ไป
พุ่น เห็นบ่ พี่ มาเข้าทางพี่จังเอาไง
แม่นอีหลี ผ้าอ้อมโพดนี่
อ้อมเลยล่ะ เฮ็ดจังใดเห็ดมันอ้อมโพนเนาะ
งามแฮงโพด ถ้าเบิ่งขาเด้อ เบิ่งขา ดอกน้อยๆ ขาใหญ่
ๆ ดอกบ่เท่าใดครับ แต่สะออนขาเห็ด ปวกจิกปวกแม่ไม้ครับพี่น้อง
ไข่ก็มีตัวน่ะ
อยู่นำกันยังวะ
ห่างบ่นี่
บ่ห่าง ห่างจังได๋หาบ่ปะทัว เว้าบาปเพิ่น
โอ้ อ้าว ก็สนะ เอาให้ โอ้ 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 ยุงกบแขน
แน่ โอ้ มาสิตบให้
จนดากตรงแหม
นะ ใจผมตบให้บ่เอ้ย
อย่ามาฉวยโอกาสอยู่ <laughs> เดี๋ยวหงายเงิบ กล้องคือเป็นแสงออร่าจังซั่น
ใช่แมงมุมบ่
บ่ บ่
บ่เป็นแสงออร่าเด้ล่ะ นั่นเด้ดอกหนึ่งบ่เอาติ
ใส่
นั่นดอกตูมแหม
น่ะ
ครับ
โอ้ย บ่เห็น บ่ได้
แม่ไม้น้ำแกงอีกดอก
บ่ได้น้ำแกงก็ได้จิก
ว้าย อันนี้ก็บ่ธรรมดาเด้นี่
จิกแม่ไม้ มืดบ่เบลอนะ
บ่มืด บ่มืด สิเบลอแน่นิดนึง มา แน่
เฮ็ดอยู่
เฮ็ดหยัง
ไข่ตูม
นะ อุ้ย จักดอก เนี่ย คือสิไปไกลเรื่อยๆ อุ้ย อันนั้นดอกนี่ผมเก็บเลยเด้นี่
เก็บโลด
เอาอีหลีเด้ ห่วย
เก็บว่าคันอยากบ่าย
อ้างแต่ว่าถือมีดถือเสียมเนาะ
สับดังแม่กว่าเก่าเด้ เอ้ย งามเนาะ
โอ้ย คือจั่งผู้เห็นนี่แหละเนาะ
ตุปุอยู่
โอ้ย ไข่ขาว
อยู่เทิงโพน
อยู่เทิงโพนเลยพี่น้อง นี่ โพน เทิงโพนของแท้
ไข่ขาวหน้าเขียว
ม่นลิงคิงเลย
หอมนวล
ตูมกับตูมงามเด้อล่ะ มึงติล่ะ
เหลืออีก
โอ้ย นี่นะ ถ้าเก็บมา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยว นี่ใส่เบิ่งก่อน นี่มาไต่ข้างก่อนติล่ะ เบิ่ง เดี๋ยวเด้อ เอาเห็ดใส่กะต่าอยู่ เจ้าว่าเบ็ดเบิดก็เลย โอ้ย แผล
มีแต่ดอกงาม
ๆ อุ้ย
บ่เป็นหยัง
เดี๋ยว ใส่ก่อน มันหล่น หล่นตา ไป หากินข้าวบัดนี้ ไปแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ กินข้าวก่อน หมาน
ที่สุดครับ ที่สุดเลย นี่
หมาน
เห็ดอัน เห็ดขี้เถ้าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ มีแต่ดอกงามๆ ที่เห็ดขี้เถ้านั่นก็ได้
มีแต่ดอกงามๆ เลย ครับ แต่ว่าเห็ดไข่เป็นส่วนมากค่ะ คือว่าหลักๆ ก็คือเห็ดไข่เลย
แม่น จูห่วงเลยล่ะนี่
นี่
นี่
ไปแล้วค่ะพี่น้อง
เห็ดกะเห็นๆ กันจังซี่ล่ะครับพี่น้อง
อยู่นำคลิปนั่นแหละ ตามคลิป ไปแล้ว ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สิลุยต่อหรือว่าจังใด สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง ความสุขจงมีทุก
มาพี่
แน่ อุ้ย
นี่ แม่มันเหลียวเห็นพอดีแม่ เขียวองค์งงอยู่
เอาเห็นแล้วก็เอาตันละ พุ่นไหม อุ้ย ปาด ดอกงามตัวละ อ่ะ ไปแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณทุกๆ ท่านครับผม ความสุขจงมีแก่ทุกๆ ท่านครับผม สวัสดีครับ